สวัสดีค่ะ เอ๋ชาแนลนะคะ และก็น้องกบฟรุ้งฟริ้งนะคะ น้องกบหายไปนานเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้น้องกบนะคะ พาเพื่อนๆมาอยู่ที่หาดเจ้าสำราญค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิคะ บรรยากาศค่ะเพื่อนๆ ข้างหลังนะคะ จะมีมุมถ่ายรูปนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับปลาโลมานะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มุ้งมิ้งมากเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตามน้องกบมาเลยค่ะ น้องกบชอบมากเลยค่ะพี่เอ๋ อากาศดีมากเลย แต่ว่าก็มีฝนเป็นฝอยๆนะคะ ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ ยังไงก็ระวังนะคะเพื่อนๆ หาหมวกหาร่มด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ฝนไม่ได้ตกมากค่ะ เป็นฝอยๆเท่านั้นนะคะ ด้านหลังนะคะ น้องกบจะดูด้านหลังให้ค่ะ ด้านหลังมีขายของค่ะเพื่อนๆค่ะยาวเลย มีร้านขายของเต็มเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะข้างหลัง เพื่อนๆดูทะเลข้างหลังค่ะ ทะเลใสมากนะคะ แต่น้องกบไม่มีเวลาเล่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่โขดหินนู้นกันค่ะ เดี๋ยวน้องกบพาไป ตามน้องกบมาเลย สวยมาก ดูสิ ทะเลค่ะเพื่อน น้องกบหายจากหน้าจอไปหลายหลายนานเลยนะคะ ตอนนี้น้องกบกลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทะเลค่ะ ทะเลสวยมากนะคะ เป็นหาดทรายยาวอย่างนี้เลย ยาวไปเลยนะคะ เดินเล่นได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเดินเล่นก็เดินเล่นได้ค่ะ นะคะ ข้างหลังเป็นทะเลค่ะ อุ้ยวันนี้ทะเลน้ำใสมาก สีสวยด้วย โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องกบด้วยนะคะ วันนี้น้องกบอิ่มมากเลย เดี๋ยวไปนอนพักก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย